สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เรามาทำความรู้จักกับ Samba นะครับที่เราจะสามารถที่จะติดตั้งลงบนตัว Linux ได้นะครับ เพื่อที่จะใช้ประโยชน์นะครับให้เป็นไฟล์เซิร์ฟเวอร์หรือว่าใช้สำหรับการ Share file ซึ่งการ Share file นะครับระหว่างเครื่องคอมพิวเตอร์นั้นนะครับ เมื่อเราต้องการที่จะ Share file ผ่าน LAN นะครับ ตัว Linux ก็จะมีทางเลือกให้เราใช้งานก็คือการเลือกใช้ซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า Samba หรือว่าเป็นแพ็กเกจที่สามารถที่จะติดตั้งเพิ่มเติมลงไปบนตัว Linux แล้วก็ทำการ create user แล้วก็ทำการ configuration ค่าต่างๆบนตัว Samba เพื่อที่จะให้ใช้สำหรับการ Share file ได้ ซึ่งการ Share file ใน Linux นะครับ ก็จะทำให้มีความปลอดภัย มีเสถียรภาพ แล้วก็มีความรวดเร็ว สามารถที่จะใช้งานได้กับ โอ เอส ทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็น Windows หรือว่า Linux หรือว่า Mac หรือว่าอื่นๆนะครับ ก็สามารถที่จะ Share file ร่วมกันได้ โดยที่เราสามารถที่จะไปดาวน์โหลดนะครับไฟล์ที่ชื่อว่า samba dot tar dot gz นะครับ มาทำการ install ลงไปที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราสำหรับท่านที่สนใจเวิร์กช็อปในเรื่องของการ configuration นะครับ เพื่อที่จะให้ Linux นั้นมีความสามารถเพิ่มเติมในด้านต่างๆยกตัวอย่างเช่นการใช้ Samba สำหรับการ Share file ก็สามารถที่จะติดตามได้ที่channel ของเราครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการแนะนำให้ทำความรู้จักกับ Samba เบื้องต้นครับ ขอบคุณครับ